นู่นนู่นนู่นวันนี้จะกินข้าวกับอะไรนู่นกินข้าวกับอะไร
หนูจะกิน พะแนง
พะแนงทำเองเลย
No.
โน่จังใดล่ะเออไปทำเองเลย
แต่มื้อนี้บ่มีกะทิเปลี่ยนเป็น
น้ำมันลงไป นี่แหละเออ
พริกแกง
เอาไปขี้หูดลงไปนำ โอ้ยมาไฟใหม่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  เอาหมูลงไป เอาหมูลงไป ผัด เอากระทะไปกระทะไปนี่ถังจับกระทะด้วย ผัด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  อืม ยิ้มหน่อยสิ <laughs> เออเห็นหาต้องยิ้มไปด้วย เอาน้ำน้ำใส่น้ำใส่โอ้เหี่ยเว้ย เอาน้ำใส่ กลับมายืนดูพี่ยืนอยู่ที่ไหนลูกเออ เปิดไฟแห้ง อันนี้ทำผัดพริกแกงเผ็ดเนาะ แกงเผ็ดยาวยาข้างอันบวงไว้ลูกเอาออกเอาลงมาให้มันทำงาม นี่นี่ นี่ เอาเอาเอานี่นี่เห็นบ่พริกแกงนี่เห็นไหมเห็นจังซี่จ้ะลูกนี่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 เห็นจังซี่ให้พริกแกงมันหลุดออกจากบ่วง อืม
ขอไปกับปุ้งเหรอ
อืม หมูสุกเดี๋ยวหมูสุกก่อน หมูในมือหน้าแต่ใช้ลาบอกกินตอดใหญ่กว่า สับนะลูกนะ อันนี้คือเมนูผัดพริกแกงเผ็ดอยากเมื่อใดทำกินมื้อนั้นนะโอเคปะ ฮะ
ไปถึงแนงหนัง
อ้าว เอาเร็วๆปรุงปรุงไม่ใช่ผ่อนไฟหายค่ะ ปรุงด้วยน้ำมันหอย น้ำแป้งนัวหรือชูรสน้ำตาล ตาลสองช้อนชา ใบบัวละพาดีค่ะขลุ่นขลุ่นขลุ่นทำไมลูกขลุ่นลูกเออ
ไปบัวลพา
เออ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อืม ล้างแล้วยังบัวละพา
ค่ะแล้ว
เออล้างแล้วก็เอาลงเลย อ่ะขลุ่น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 
มันมีแต่โซ่ใส่หลัง
อ้าวพงกับสร้างวัตถุดิบอาหารเนาะอ่ะซิมเบิงแซ่บหรือยัง
พอแล้ว
ซิมเบิง ซิมดูแซ่บหรือยัง แซ่บบ่ หืม แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บแล้วโอเคแซ่บแล้วก็โอเค ตักใส่ข้าวเลย อีหลักเห็ดแบบพ่อเห็ด อืมปินไปนะพุ่น เออ อืม อืม